สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ Pre-Open Report วันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันภัชชา ภัทรเดชาธรรม เช่นเคยนะคะ เช้าๆแบบนี้เราไปตรวจสอบภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นยุโรปมีการปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้ง สาม ดัชนี โดยได้หุ้นบลูชิพปรับตัวขึ้น ขานรับกับการเปิดเผยแนวโน้มผลประกอบการที่สดใส และหุ้นกลุ่มเดินทางที่ดีดตัวขึ้น หลังจากร่วงลงในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้งสามดัชนีก็มีการปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ขานรับกับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งก็รวมไปถึงบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและโคคาโคล่านอกจากนี้ตลาดยังได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นติดต่อกันเป็นวันที่สอง หลังจากที่ดัชนีดาวโจนส์ทรุดตัวลงรุนแรงในที่สุดรอบ เก้า เดือนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์ จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ จากภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเดี๋ยวเราไปตรวจสอบทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวค่ะของทางบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า GPSC ภายหลังจากที่มีการเข้าลงทุนนะคะในโครงการของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ประเทศอินเดียตามพาดหัวข่าวที่ว่าบันทึกโซลาร์อินเดีย คิว สาม GPSC ลุยเพิ่ม เจ็ดพัน เมก โชว์พันธมิตรอวาด้าเพียงรายเดียวย้ำไม่ต้องเพิ่มทุน นายทิติพงษ์จุลพรศิริดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน GPSC ได้เปิดเผยผ่านรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดวานนี้นะคะว่าในช่วงไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทจะทยอยรับรู้รายได้จากโครงการโซลาร์ฟาร์มที่อินเดียหลังจากที่บริษัทย่อยได้เข้าลงทุนใน Avada Energy Private Limited หรือว่า Avada สาธารณรัฐอินเดียสัดส่วน สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าลงทุนราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยโครงการโซลาร์ฟาร์มดังกล่าวมีกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เมกะวัตต์ เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง เมกะวัตต์ และอยู่ระหว่างการก่อสร้าง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เมกะวัตต์ ซึ่งจะทยอยเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีเป้าหมายการเติบโตถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางอวาด้าก็คาดการณ์นะคะว่าหากกำลังการผลิตเป็นไปตามเป้าหมายจะมีกำไรก่อนหักภาษีและค่าเสื่อมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทในอีก ห้า ปีข้างหน้า เบื้องต้นบริษัทคาดว่าจะสามารถรับรู้กำไรตามสัดส่วนการถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นโครงการพลังงานลมในไต้หวันต้องใช้ระยะเวลาก่อสร้าง สอง ปีก็จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเดินเครื่องเต็มกำลังการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นการใช้เงินลงทุนจึงกระจายออกไป ซึ่งเงินลงทุนก็จะมาจากเงินกู้ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือว่า พี ที ที ที่สัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกส่วนหนึ่งจะมาจากกระแสเงินสดของบริษัททำให้ไม่มีความจำเป็นต้องเพิ่มทุน นอกจากนี้ล่าสุดนะคะบริษัทยังได้เปิดโรงงานผลิตหน่วยกักเก็บพลังงาน G-Cell โดยใช้เทคโนโลยี semi-solid แห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยกำลังการผลิตเริ่มต้น สามสิบ เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองซึ่งโรงงานนี้สามารถขยายกำลังการผลิตเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ต่อปีขณะเดียวกันบริษัทมีแผนขยายลงทุนโรงงานแบตเตอรี่กำลังการผลิต หนึ่ง กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีภายใน สอง ปีข้างหน้าคาดว่าจะสามารถสรุปพื้นที่สำหรับตั้งโรงงานดังกล่าวได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ถือว่าน่าจับตามองนะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของผลการดำเนินงานของทาง GPSC ค่ะภายในช่วงไตรมาสสามที่ก็คาดว่าจะเติบโตขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนั่นเองนะคะหลังจากที่มีการรับรู้รายได้โครงการโรงไฟฟ้าที่อินเดียเข้ามาเป็นไตรมาสแรกนั่นเองละค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภาพรวมผลการดำเนินงานงวดไตรมาสสองของปีนี้ของทางหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะที่ล่าสุดนี้นะคะก็มีการประกาศออกมาครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามพาดหัวข่าวที่ว่าเบแชมป์กำไรหกเดือนแซงกสิกรไทยพาณิชย์ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าวานนี้ธนาคารพาณิชย์ทั้งสิบแห่งแจ้งผลประกอบการงวดไตรมาสสองและงวดหกเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบแล้วโดยกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะมีกำไรสุทธิ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนขณะที่งวดหกเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกำไรสุทธิทั้งสิ้น เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยพบว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาหรือว่าเบทำกำไรสุทธิสูงสุดในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่มีกำไรสุทธิในไตรมาสสองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากการบุ๊กกำไรพิเศษจากเงินลงทุนการขายหุ้นบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนหรือว่าติดล้อ ขณะที่ธนาคารกสิกรไทยหรือว่า เคแบงก์ มีกำไรสุทธิ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้น สามร้อยแปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากธนาคารตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหรือว่า อี ซี แอล ลดลง สามสิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี มีกำไรสุทธิ แปดพันแปดร้อยสิบสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นผลจากการขยายฐานรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยและการปรับตัวลดลงของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ส่วนทางด้านธนาคารกรุงไทยหรือว่า เค ที บี นั้นมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หกพันสิบเอ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้น หกสิบจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เพิ่มขึ้นตามสินเชื่อที่ขยายตัว ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่ผ่านมาค่ะ ก็ถือว่าครบถ้วนนะคะคุณผู้ชมสำหรับผลการดำเนินงานงวดไตรมาสสองของหุ้นในกลุ่มแบงค์ค่ะซึ่งก็ถ้าดูจากภาพรวมแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนพอสมควรเลยทีเดียวละค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของมาตรการล่าสุดค่ะในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะของทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค ตามพาดหัวข่าวที่ว่าสั่งปิด สิบ กิจการเพิ่มผอ.วัคซีนขอโทษประชาชน แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคเปิดเผยนะคะว่าวันนี้สบคได้ขยายปิดกิจการหรือว่าปิดสถานที่แบบมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกสิบกิจการจึงมีข้อเสนอแนะให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเข้มสิบสามจังหวัดพิจารณาสั่งปิดสถานที่กิจการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดดังนี้ค่ะ อันแรกก็คือสนามกีฬาทุกประเภททั้งประเภทในร่มและกลางแจ้งสองก็คือสระน้ำเพื่อการเล่นกีฬา สาม ลานกีฬา สี่ ศูนย์แสดงสินค้า ห้า ศูนย์การเรียนรู้ หก ห้องสมุดสาธารณะ เจ็ด พิพิธภัณฑ์ แปด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน เก้า ร้านเสริมสวยร้านตัดผม สิบ สวนสาธารณะและสวนพฤกษศาสตร์ต่างๆส่วนทางด้านนายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้ออกมากล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติจัดหาวัคซีนได้ในจำนวนที่ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์รวมทั้งการกลายพันธุ์ของไวรัสไม่ใช่เรื่องที่จะคาดหมายได้ล่วงหน้าและเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้การระบาดของโรคนั้นรวดเร็วและรุนแรงกว่าที่เคยเป็นมาก่อนในช่วงปีที่แล้วทำให้จัดหาวัคซีนไม่ทันกับสถานการณ์อย่างไรก็ตามได้มีการเร่งจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมทั้งปีนี้และปีหน้ามีเป้าหมายจัดหาวัคซีนที่ตอบสนองกับไวรัสกลายพันธุ์เพื่อให้ส่งมอบได้ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็คงต้องมารอประเมินกันดูนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องของมาตรการปิดสถานที่เพิ่มเติมเนี่ยจะสามารถช่วยควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันที่ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้จริงหรือว่ามีการควบคุมได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการปรับแผนออกหุ้นเพิ่มทุนของทางบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนหรือว่าบ้านปูค่ะตามพาดหัวข่าวที่ว่าบ้านปูแจ้งยกเลิกออก ดับเบิลยู หก หลัง XR เป้าเหลือ สิบบาทเก้าสิบ สตางค์ นางสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบ้านปูได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมามีมติปรับรายละเอียดการออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อให้สอดคล้องกับกฎการเพิ่มทุนของกลต.โดยยกเลิกการออกและเสนอขายใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญของบ้านปูครั้งที่ หก หรือว่าบ้านปู ดับเบิลยู หก จำนวนไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านหน่วยเหลือการออกวอร์เรนต์เพียงแค่ สอง รุ่น ก็คือบ้านปู ดับเบิลยู สี่ และบ้านปู ดับเบิลยู ห้า ในอัตราส่วน หนึ่ง หุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อ หนึ่ง หน่วยใบสำคัญแสดงสิทธิ์ โดยมีราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ ห้า บาทต่อหุ้น และ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นตามลำดับกำหนดเครื่องเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็คือวันที่ผู้ซื้อหลักทรัพย์ไม่ได้สิทธิ์จองซื้อหุ้นออกใหม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคม ก่อนจะนำบ้านปู ดับเบิลยู สี่ และบ้านปู ดับเบิลยู หก เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต่อไป อย่างไรก็ตามบริษัทจะนำเสนอที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นเพื่อพิจารณาอนุมัติวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ ส่วนทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีได้ระบุว่า BANPU ปรับแผนเพิ่มทุนครั้งนี้ทำให้บริษัทได้รับเงินใช้เพิ่มทุนเร็วกว่าแผนเดิมแต่จะลดลง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทดังนั้นจึงยังคงแนะนำซื้อราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบหก บาทต่อหุ้นก่อน XR แต่ปรับราคาเป้าหมายหลัง XR ลดเหลือ สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมการเงินที่น่าติดตามดูอย่างยิ่งนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำให้ผลราคาหุ้นของ BANPU เนี่ยปรับลดลงมามากน้อยเพียงใดในอนาคตนะคะก็คงต้องมาติดตามกันต่อนั่นเองแหละค่ะ สลับกันไปดูนะคะเรื่องของกรณีของทางบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนหรือว่ามิ้นท์ค่ะกับการปิดดีลขายโรงแรมในต่างประเทศตามพาดหัวข่าวที่ว่ามิ้นท์ฟาดกำไรพันล้านขายสองโรงแรมโปรตุเกส นายดิลิปราชากเรียประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มมิ้นท์ได้กล่าวนะคะว่าบริษัทได้ขายโรงแรมสองแห่งในเมืองอัลกาฟประเทศโปรตุเกสได้แก่โรงแรมทิโวลีมารีนาวิลาโมราและทิโวลีคาโวเอโรมูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทและมิ้นจะรับรู้กำไรจากการขายสุทธิ ยี่สิบหก ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หนึ่งพัน ล้านบาททั้งนี้เมื่อการขายเสร็จสิ้นมิ้นจะบริหารงานโดยผ่าน เอ็น เอช Hotel Group หรือว่า เอ็น เอช เอช ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงแรมทั้งสองแห่งภายใต้สัญญารับจ้างบริหารซึ่งมีระยะเวลา ยี่สิบ ปี สำหรับการขายโรงแรมครั้งนี้นะคะก็จะช่วยให้มิ้นนั้นสามารถลดระดับหนี้สินและสำรองเงินสดบางส่วนไว้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับฐานะทางการเงินและเพิ่มสภาพคล่องของบริษัทนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมสำหรับมิ้นก็คงต้องมาติดตามกันดูแล้วค่ะว่าราคาหุ้นของมิ้นเองนั้นวันนี้จะสามารถปรับตัวตอบรับกับประเด็นดังกล่าวได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมเรื่องของปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะคะกับแนวโน้มผลการดำเนินงานงวดไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของทางบริษัทขนส่งพัสดุยักษ์ใหญ่นะคะอย่างทางบริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า KEX ตามพาดหัวข่าวที่ว่า KEX ส่งซิก คิว สอง แจ่มปริมาณส่งพัสดุพีคมีลุ้นกำไรโต สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นายอิสรินทร์ ภัทรมัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการลงทุน KEX ได้เปิดเผยนะคะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอก สาม นั้นถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อภาคธุรกิจอีคอมเมิร์ซ โซเชียลคอมเมิร์ซ และโลจิสติกส์ที่มีปริมาณการขนส่งขยายตัวโดยในช่วงไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ มีปริมาณพัสดุขยายตัวทำสถิติใหม่สูงสุด และมีอัตราการคัดแยกพัสดุในช่วงพีคพุ่งเกิน สอง ล้านชิ้นต่อวัน จึงทำให้ภาพรวมผลการดำเนินงานออกมาดี ซึ่งกำหนดประกาศงบในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ นอกจากนี้ในช่วงปลายไตรมาส สาม หรือว่าช้าสุดต้นไตรมาส สี่ ทาง KEX จะเปิดให้บริการใหม่ ร่วมกับพันธมิตร สองถึงสาม ธุรกิจ ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยได้ประเมินนะคะว่ากำไรสุทธิของ KEX ในไตรมาส สอง นั้นจะอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท เติบโต สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ผ่านมา ตามรายได้ที่เพิ่มขึ้น พร้อมกับคงคำแนะนำซื้อหุ้น KEX ประเมินราคาเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้อยู่ที่ ห้าสิบหก บาทนั่นเองค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นนะคะ คุณผู้ชมที่ได้รับอานิสงส์จากโควิด สิบเก้า อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทีเดียวแล้วค่ะ ก็คงต้องมารอตามดูกันต่อนะคะ ว่าตัวเลขกำไรของ KEX นั้นจะสามารถทำจุดสูงสุดใหม่อย่างที่มีการประเมินกันไว้อย่างไรหรือไม่นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวต่อไปได้นะคะ กับรายการข่าวหุ้นจากตลาด วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษค่ะ กับคุณวัชชัยมงคลศรีสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยามเทคนิคคอนกรีตจำกัดมหาชน หรือว่า เอส ที อี ซี เอช ในประเด็นที่ว่าเจาะลึก เอส ที อี ซี เอช ไอ พี โอ น้องใหม่กลุ่มก่อสร้าง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามกันได้ทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ รวมถึงข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที สำหรับช่วงนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน